คุณผู้ชมคะขณะนี้หลายหน่วยงานกำลังสำรวจความเสียหายจากสถานการณ์น้ำท่วมขังในพื้นที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายค่ะหลังจากน้ำท่วมก็ส่งผลความเสียหายต่อบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรจำนวนมากติดตามรายงานจากคุณโกวิทบุญธรรมค่ะ
ครูโรงเรียนบัวสลีอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายได้สำรวจความเสียหายหลังจากเมื่อคืนนี้แม่น้ำลาวได้ไหลเข้าท่วมอาคารเรียนทำให้หยุดการเรียนการสอน
ที่ได้รับความเสียหายก็เป็นห้องอนุบาลนะคะที่เป็นประเภทชั้นวางของ เมื่อวานเราก็ได้มีการเตือนให้คณะครูได้ได้เก็บเอกสารหรือวัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญขึ้นไว้ที่สูงแล้วแต่จะมีบางส่วนที่เป็นตู้ไม้ที่ที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะค่ะ ก็จะจะได้รับความเสียหายในส่วนนั้นค่ะ
เก็บไม่ทัน
เก็บไม่ทัน
ที่ว่าจะเปิดการเรียนการสอนได้ตอนไหนครับตอนนี้
ตอนนี้เราประเมินเหตุการณ์เบื้องต้นก็คือให้นักเรียนหยุดเรียนในวันนี้วันพฤหัสบดีและก็พรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ
ไม่ต่างจากข้าวโพดสิบเจ็ดไร่ของสนองสารแก้วชาวบ้านหนองคึกตำบลบัวสลีที่กำลังให้ผลผลิตปัจจุบันก็ถูกน้ำท่วมขังและอาจเสียหายจากน้ำท่วมครั้งนี้
คิดว่าคาดว่าวันที่เช้าเช้าสิงหาเนี่ย จะได้เก็บผลผลิตแล้วครับ
แต่หน้ามาก่อน
แนะนำมาก่อนครับ
แต่นี่ยังได้ผลผลิตแต่ได้ยังบ่ฮู้เด้
<laughs> ยังบ่ฮู้เลยครับคาดว่าถึงว่าคาดคาดหวังยังได้เลยครับเดี๋ยวนี้นะ
ยังห้าสิบห้าสิบ
ครับห้าสิบห้าสิบ
แล้วต้นนี้มันถ้ามันขังนี่ประมาณสองสามวันนี่มันจะเป็นไปได้ครับ
ถ้ามันขังอยู่ระยะนี้ก็ มันก็มันก็จะบรวนนะครับ ผมกลัวเวลาน้ำลดมามันจะล่มนะถ้าล่มทับกันมันจะมันจะร่วนทีหลังนะครับ
ล่าสุดผู้นำชุมชนได้เปิดให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนเพื่อสำรวจความเสียหายจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่ลาว ส่วนสถานการณ์น้ำในแม่น้ำลาวล่าสุดระดับน้ำสูงสุดได้ไหลลงสู่แม่น้ำกกบริเวณฝายแม่กกอำเภอเมืองเชียงรายและน้ำยังไม่ท่วมพื้นที่ ส่วนน้ำลาวที่ไหลผ่านจุดวัด จี แปด บ้านต้นยางลดลงอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอยู่ที่ สี่เมตรยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรล้นตลิ่งเพียง ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรคาดว่าน้ำอาจจะไม่ล้นตลิ่งในคืนนี้และหลายพื้นที่จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่อาจมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มและพื้นที่การเกษตร โกวิทบุญธรรม ThaiPBS รายงาน